นาวาเรเต้มีคิวป้องแชมป์ในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของ WBO โดยล่าสุดนั้น เอ็มมานูเอล นาวาเรเต้แชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของ WBO จะขึ้นป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่ 4 ในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ โดยเขาจะพบกับทางชาลีซัวเรสที่สนามเปซังกาอารีนาในเมืองซานดิเอโก โดยจะมีการถ่ายทอดสดทาง ESPN สำหรับนาวาเรเต้เขามีสถิติการชกชนะ 39 ครั้ง ชนะน็อก 32 ครั้ง เขาแพ้ 2 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง นาวาเรเต้เคยขึ้นชกที่สนามกีฬาแห่งนี้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเขาแพ้คะแนนด้วยเสียงข้างมากให้กับทางเดนิสเบิร์นซิกในการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทของ WBO ที่ว่างอยู่ การชกในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของนาวาเรเต้ในวัย 30 ปี นับตั้งแต่เดือนธันวาคมในปีที่ผ่านมา ที่เขาสามารถเอาชนะน็อกออสการ์วันเดสได้อย่างเด็ดขาดในยกที่ 6 ส่วนผู้ท้าชิงของเขา ชาลีซัวเรส เขามีสถิติการชกชนะ 18 ครั้ง ชนะน็อก 10 ครั้ง เขายังไร้พ่าย ซัวเรสคือผู้ท้าชิงในอันดับที่ 1 ของ WBO ในรุ่นพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์ และเขาขึ้นชกครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกันยายน โดยเอาชนะคอเก้ คาตาเนดาได้ในเวลา 3 ยก ซัวเรสในวัย 36 ปี เขามาจากจังหวัดดาวาเดล เนเต้ในประเทศฟิลิปปินส์ เขาเป็นตัวแทนของประเทศฟิลิปปินส์ในการแข่งขันโอลิมปิกปี 2016 แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อเอาชนะในไฟต์สำคัญๆ โดยไฟต์ที่วางแผนไว้กับทางอันเดสคอร์เตสต้องล่มไปหลายครั้ง ซัวเรสขึ้นสู่การแข่งขันในปี 2023 เมื่อเขาพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะทางพอลเฟลมิงที่ไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อนได้ในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และตั้งแต่นั้นมาการชก 3 ไฟต์ล่าสุดของเขาก็เกิดขึ้นในรายการของทางท็อปแรงนั่นเอง